พอดีเห็นเขาแชร์คลิปหลายคลิปที่เขาว่าคนตัดอ้อย ว่าคนตัดอ้อยตัดเป็นวัน ตัดอ้อยเขาไม่ใช่ตัดเป็นวันเนอะ เขาตัดเป็นกองใช่ไหมนาย อ๋อ ตัดอ้อยเขาตัดเป็นกอง เขาไม่ใช่ตัดเป็นวัน เป็นวันมันไม่คุ้มเจ้าของไร่ ส่วนคนตัดอ้อยนี่ฉันจะบอกเลยว่า ได้ไปซื้อที่ซื้อทางยกบ้านอยู่ประเทศเพื่อนบ้านหลายหลังแล้ว <laughs> ฉันเป็นคนขับรถ ฉันก็ยืมกะตังจากคนตัดอ้อยนี่แหละ ก็อาชีพใครอาชีพมันเนาะ เขาอาชีพสุจริต คืออย่างฉันเป็นคนขับรถ ฉันก็ได้นิดได้หน่อย แต่เจ้าของอ้อยเป็นเสี่ยหลายคนแล้ว ได้เป็นเสี่ย แต่คนคีบนี่คือเถ้าแก่ฉัน เขาเรียกเถ้าแก่รถคีบ คนคีบอ้อยก็คือเขาเรียกเสี่ยหมดแล้ว หรือว่าเจ้าของคนปลูกอ้อยเป็นเสี่ยหมดแล้ว ส่วนฉันก็คนตัด คนตัดนี่ได้ไปยกบ้านซื้อที่ซื้อทางหลายคนแล้ว ตัดอ้อยฉันจะบอกเขาไม่ได้ตัดเป็นวัน เขาตัดเป็นกอง เขาแรงใครแรงมัน <laughs> ถ้าไม่รู้เรื่องตัดอ้อย ไม่รู้เรื่องเกษตรก็อย่าพูด เพราะว่าพี่น้องตัดอ้อยมันมากมายก่ายกอง <laughs> อันนี้ฉันก็บอกไปตรงๆเนาะ เพราะว่าตัดอ้อยเขาตัดเป็นกอง ไม่ใช่ตัดเป็นวัน ถ้าปฏิบัติไม่มาทำได้แต่ทฤษฎีอย่าพูด เพราะว่าต้องมาลงพื้นที่เราค่อยพูด ค่อยพิจารณาไปทีละเม็ดทีละหน่วย อย่างเถ้าแก่ฉันนี่เขาเรียกเถ้าแก่รถคีบ แต่คนปลูกอ้อยเขาเรียกเสี่ย เป็นเสี่ยหลายคนแล้ว เพราะว่ามี 10 ล้อ มีพ่วง 360 60 แต่ฉันไม่มีดอก ฉันเป็นคนรับจ้างรถหกล้อ แต่เถ้าแก่อ้อยจริงๆนี่ คนปลูกเป็นเสี่ย คนคีบมีรถ 10 ล้อทุกคน อันนี้คือประมูลราคาไม่ได้อะ คนไหนที่เขามี 360 หรือว่าอะไรนี่ ประมูลราคาเถ้าแก่อ้อยไม่ได้ อันนี้ก็คือ คนขึ้นอ้อย คนขึ้นอ้อยนี่ได้ใช้ไอโฟนเนี่ยนะ ซื้อไอโฟนมาแล้วหลายเครื่อง ส่วนฉันยังคนขับรถหกล้อก็ยังต้องยืมกะตังคนตัดอ้อยทุกวันนี่ ส่วนคนคีบนี่คือเถ้าแก่ เขาเรียกเสี่ย เสี่ย คนปลูกอ้อยเขาก็เรียกเสี่ย เสี่ย คนไหนปลูกอ้อยเขาเรียกเสี่ยหมดแหละ เพราะว่าอ้อยมันราคาดีช่วงนี้ รู้ยัง ก่อนที่จะพูดเรื่องอ้อย รู้ราคาอ้อยยัง ตันละเท่าไหร่ ถ้ารู้ราคาอ้อย เราค่อยมาว่าคนทำอ้อย <laughs> คนทำอ้อยเขาเรียกเสี่ยเด้อ อย่าหาว่าเขาตัดอ้อยเป็นรายวัน คนตัดอ้อยเป็นรายวันคือเขาตัดเป็นกอง คือได้ไปยกบ้านยกช่องอยู่ประเทศเพื่อนบ้านหลายหลังแล้ว ได้ไปซื้อคูโบต้า ตึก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  หลายคันแล้วนี่ นี่ลูกพี่ฉันที่ขึ้นอ้อยนี่ก็ได้ซื้อคูโบต้าคันหนึ่งแล้ว ตัดอ้อยอย่างเดียว อาชีพเขาสุจริต ตัดอ้อย ไม่ต้องไปว่าดอก เพราะว่าเขาขายแรง เขาไม่ได้ทำความเดือดร้อนให้ใคร เด้อจ้ะ